สวัสดีทุกๆคนแน่วันนี้เรา วันนี้หมอ มา มาฉีดยา วัวควายอ้าวออกรู้เหรอ
มาแล้ว
อ่าอ่าตัวไหนอะ
ตัวเดิมตัวที่เราจะเอานี่แหละ
โอ้ยเก่งจริงๆอ่ะ มีควายอยู่สองตัว
เรียบร้อย
เลี้ยงไว้ดูเล่น
ผมหุบจับ
จะฉีดยาถ่ายพยาธิหน่อยโหฉลาดเหลือเกิน
หม้ออยู่ทางนี้นะ
โบตอนเข้ามานี่เลยก็ได้โบ มุดออกมาด้านนี้แล้วเดี๋ยวตามไปดู จริงๆมันก็ไม่เปลี่ยวนะ เข้าเข้าที่เดิมแหละ
ไปไปดักนู้นไว้ ดักนู้นไว้
<laughs> เข้าที่เดิมไหม อ้าวเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมาช่องนี้อีก ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ สีมือโคบาน เรียบร้อย ไม่ได้ทรมานสัตว์นะทุกคน <laughs> มันไม่มันจับยาก
เอาให้สุดเลยเอาให้สุดเลย
เดี๋ยวฉีดเสร็จก็จะปล่อยเขาละฉีดยาถ่ายพยาธิ ฉีดยาถ่ายพยาธิ พยาธิรู้สึกจะเยอะหน่อย
ที่จับตรงนั้นเลยเชือกเชือกมัน อ่ะไปดึง
มาจะหูมันเจ็บเลย พอแล้วมันไปไหน
มันเด่นอยู่
โอเค เลยไปใกล้ๆได้ ไม่เหมือนวัวนะ วางเหยียบตีน
โอ้มันไม่ค่อยได้จับมันนะ
ก็ถึงว่ารักบอกว่าถ้านั้นขี่ได้ด้วยใช่ไหมเหรอ
ได้ครับ
ถ้าเราเลี้ยงมันเชื่องเชื่อง
ขี่เครื่องจับบ่อย
อืม อืม มันต้อง
ควายขี่ง่ายกว่าวัว
เราต้องใส่สายสะพายเนาะ
เพราะว่าหลังมันใหญ่ไม่ต้องอะไรเลยถ้าแกขี่ไปก็
ๆอ้อม
อืม
เหมือน จับเชือกมันตรงนี้แค่นี้ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ควายไม่ไม่ดื้อหรอก
ยอยอ
อืม
ยอ อ๋อลูก แป๊บเดียว
วัวนี่เราจะลำบาก
แป๊บเดียว
วัวโหดเกิน
เป็นไงไปได้ไหม
แล้ววัวไม่โดดหรอก
หรือเข็มงอ <laughs>
เข็มเล็กมันก็งอ
เนี่ยก่อนจะฉีดต้องเคาะก่อนนะครับ
ให้เขารู้ตัว
เคาะนะไม่ใช่เขย่า ฮะ
ไม่เอามันจะสมบูรณ์กว่า
<laughs> เอออันนี้เคาะนะไม่ใช่เขย่า <laughs> เขย่านั่นสิบเอ็ดแล้วนะ <laughs> อ่าเรียบร้อย ตอนนี้ฝ่ายเรียบร้อยต่อไปเป็นวัวนะครับ